บอกข่าว ชาวปศุสัตว์
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ และกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยบาดาล ดำเนินการอบรมให้ความรู้เกษตรกรจำนวน แปด ราย ในพื้นที่ตำบลม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เพื่อแนะนำให้เกษตรกรเปลี่ยนมุมมองการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมแก่การทำนา
หันมาปรับลดพื้นที่ทำนาบางส่วน มาเป็นพื้นที่ปลูกหญ้า เลี้ยงโคเนื้อ เพื่อสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่ง ในการอบรมครั้งนี้ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการพืชอาหารสัตว์ และการจัดการแปลงหญ้า เพื่อใช้ในการเลี้ยงปศุสัตว์ รวมทั้งให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันโรคโคลิมปีสกิน ที่กำลังระบาดในโคและกระบือ ซึ่งเกษตรกรให้ความสนใจและเข้าร่วมโครงการ โดยหวังว่าการปรับลดพื้นที่ทำนามาเลี้ยงโคเนื้อ จะสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวต่อไป